สวัสดีค่ะ วันนี้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลมิราดานะคะ จะมาดูแลเคสตัดกราม ตัดโหนกแก้มนะคะ ตัดโหนกคิ้วนะคะ เอาฟิลเลอร์ที่คางออกด้วยค่ะ แล้วก็ V-line ด้วย เดี๋ยวมาดูกัน เคสนี้บอกเลยว่าทำทั้งหน้านะคะ เปลี่ยนแน่นอน แล้วก็กี้ consult กับน้องนะคะ คือกระดูกโครงหน้าน้องใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องแบ
สวัสดีค่ะพี่
มวันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
สวัสดี
วันนี้มาปรึกษาศัลยกรรมใบหน้าแล้วก็ทุบโหนกคิ้วโหนกแก้มวีไลน์
ค่ะ
ตัดกรามค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาทำกับคุณหมอกีชากับพี่กี้คะ
ก็เพื่อนแนะนำมาแล้วก็ศึกษามาด้วยค่ะ
อืม
ก็เพื่อนบอกว่า ถ้าทำเยอะขนาดนี้ก็ต้องกีชาติแหละ
อ๋อ
เพราะว่าคุณหมอก็
ปังมากบอกเลย
มีชื่อเสียงตรงนี้ด้วย
ค่ะ
เราก็ไปปรึกษามาหลายหมอแต่คือเรามั่นใจหมอกีชาติเราก็เลยมา
ปังมากนะคะบอกเลย
แล้ว
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่
เป็นสาวเหนือกับเจ้าอู้กับเมือได้เปล่า
เป็นสาวเหนือเจ้า ได้เจ้า
อ่า
นี่ติดตามแม่เอ๋ใส่เนี่ยแม่เอ๋ใส่ก็มาทำที่นี่นะ
ติดตามค่ะแล้วก็ เข้าไปดู ผลการผลต่างๆก็โอเค ก็เลยโอเคก็เลยตัดสินใจว่า
เป็นไงเรียวไหมคะ
ทำที่นี่เลย
จะบอกว่าแม่เอ๋ใส่นะคะ ติดตามนิกกี้อยู่ 3-4 ปีนะคุยกับนาง 3-4 ปีจริงๆนะนางตัดสินใจมาทำนางเป็นคนช่างเลือกมากถ้านางเลือกแล้วคือดี แล้วผลของนางก็คือดีมากนะคะ ทั้งกรามทั้งเอาคางออกตัดไขมันกระพุ้งแก้มนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวลองไปปรึกษาคุณหมอกันนะคะ ค่ะเมื่อกี้นี้ได้ดูปัญหาของน้องเพิ่มขึ้นนะคะ น้องมีปัญหาหน้าไม่เท่ากันด้วยเหมือนน้องเหมือนปอเปียะเลยนะคะ จะเห็นว่าข้างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแบตลองซูมหน้านะคะ
ได้ค่ะ
ข้างเนี้ยก็จะเล็กกว่า ข้างนี้ก็จะใหญ่กว่านะคะ เดี๋ยวก็คุณหมอก็จะออกแบบว่าตัดข้างนี้อาจจะเยอะกว่า ข้างนี้อาจจะเล็กกว่า เดี๋ยวลองไปปรึกษาคุณหมอดูด้วย แล้วก็ตอนเนี้ย ที่พบปัญหาเพิ่มคือน้องเคยฉีดคางมานะคะ อาจจะต้องตัดเพิ่มด้วย แล้วก็ โหนกแก้มนะคะ ที่น้องจะตัดแล้วก็มีโหนกคิ้วนะคะ อันเนี้ย จะสังเกตเห็นว่า มันปูดๆเห็นปะ มาจากโหนกคิ้วหมดเลยนะคะ เดี๋ยว มาให้หมอ ลองคุยกับหมอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หลังทำกี้คิดว่าเคสเนี้ยสวยแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ก็
จะพาคนไข้ไปล้างหน้านะคะ
กำลัง
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็จะออกแบบในการผ่าตัดเลยนะคะ
โอเคตอนนี้ก็
หน้าใสมาก
ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ
หน้าใสธรรมชาติสร้าง
อืม
หน้าบานไหมคะ
มาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปพบคุณหมอกันค่ะ
เดี๋ยวจะมีหน้าใหม่แล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ
สรุปว่าก็เอาอันนี้นะ ใหญ่มากเลยครับ
มันไม่เท่ากันค่ะคุณหมอ
หน้าสองข้างไม่เท่ากัน
ปกติหน้าเราไม่แต่อย่างนี้ก็ถือว่า ไม่เท่ากันน้อยนะส่วนใหญ่ก็ไม่เท่ากันทุกคน ไม่มีเท่าเป๊ะหรอกไม่มีหรอก
แต่หนูอยากได้หน้าที่มันเป็นสัดส่วนที่แบบ ถ่ายมุมไหนก็สวยอะค่ะ
มันก็รู้แล้วก็มันก็ทำสิ่งที่คุณทำได้แค่นั้นเองไง
แต่กรามใหญ่มาก
ทำใหญ่มาก เราที่ว่าไม่เท่าคือความคิดเราตรงไหนที่ไม่เท่า
เนี่ยเวลายิ้มมันตรงนี้มันกว้างนิดนึงค่ะตรง
ฝั่งนี้จะดูใหญ่กว่า
กว้าง มันไม่เท่ากันนะคะดูถ่ายรูปมามันก็ไม่เท่า
ก็ถูกไงทีนี้กรามข้างนี้ใหญ่กว่าทีนี้แต่ว่าเนี่ยลงมาถึงนี่เลยแต่นี่ไม่ใช่แค่กรามนะอย่างนี้เนี่ย ดูความหนาของเนื้อกล้ามเนื้อข้างนี้ก็ใหญ่กว่า เอากัดฟันมันทำไง กัดปล่อยกัดปล่อย กล้ามเนื้อก็ใหญ่กล้ามเนื้อตัดออกไม่ได้นะนี่ต้องฉีกเหมือนกับว่าตัดกรามแค่เล็กลงแต่เนื้อสองข้างก็ไม่ได้เท่ากันดูได้เลยเนื้อข้างนี้น้อยกว่าข้างนี้ข้างนี้เนื้อหนากว่าไอ้เนื้อมัน
ค่ะ
กล้ามเนื้อใหญ่
ตัดไม่ได้เนื้อต้องใช้ฉีกมาสองวันเลยฉีกข้างนี้มากกว่าข้างนี้นิดนึงอะไรพวกเนี้ย ถูกไหมส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อตัดไม่ได้นะ
แล้วไหนคือกรามอะคะ
เนี่ยกราม
นี่โทษนี่กดให้ดูนี่กดเข้าไปเลยลึกๆเนี่ย
โอ้ย
<laughs> เนี่ยจับจ้ะดู
ไอ้กระดูกกรามเป็นส่วนที่ใหญ่เป็น
อ๋ออันนี้คือกระดูก
กระดูกทั้งนั้นเลยด้วย
กระดูก ไอ้ข้างบนคือกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันบังกระดูกอยู่แต่ตัวกล้ามเนื้อก็ทำให้ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ากล้ามเนื้อตัดออกไม่ได้ถูกไหมมันเป็นกล้ามเนื้อที่เคี้ยวอาหารแต่เราตัดแล้วมันจะเล็กลงเยอะกรามแต่ว่าตัวกล้ามเนื้อก็จะฉีกเอาแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่สมมติว่าถ้าโดยทั่วไปตัวกล้ามกระดูกเนี่ยเป็นตัวส่วนประกอบ 80% ของความใหญ่กระดูกได้ผลชัดกว่ากล้ามเนื้อเวลาตัดนะเล็กลงเยอะ ไอ้เนื้อมันก็จะฉีกออก
ค่ะ
ใช่ไหมแค่นั้นเอง
นี่หมอน้องเขาอยากได้คางที่เล็กลงอ่ะถึงว่ามันต้องเอาฟิลเลอร์ออกเลยนะ เพราะว่าคางน้องเขาใหญ่มาก
ถ้าเราตัดคางตรงนี้กระดูกมันก็เล็กลงเยอะแล้วแหละไอ้ตัวกระดูก
ควรไหมคะพี่หมอ
ยังไงก็เล็กลง
เล็กลงเลยใช่ไหมคะ ไม่อยากได้ feel นี้ค่ะ
อยากได้คางมนๆเล็กๆลง
ก็คือแหละก็ถูกแล้วก็ต้องเนี้ย ส่วน
ต้องเอาออกไหมคะ
ขูดด้วยไหมก็แล้วแต่เราอะขูดด้วยก็ <laughs> เยอะเหมือนกันตรงนี้นะ
ถ้าสมมติว่าขูดมันจะเป็นคลื่นไหมคะ
มันแล้วแต่สิ ไม่มี
มันจะมีแผลตรงนี้ไหมคะ
ต้องแผลนอกปากหรือว่าในปากคะ
ในปากไหมคะ
ของเราใส่ในปากก็ได้
หนูไม่เอานอกปาก
โอเคได้ เอาเป็นก้อนเลยเนี่ย
มันใหญ่มากอ่ะ
จมูกเรายังใหญ่กว่าเขาเยอะนะ
โอ้ยอันนี้ค่อย แก้แป๊บหนึ่งเอาข้างหน้าก่อน
ดู ไม่เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ใช่ว่าทุกอย่างไง ก็โอเคก็ไอ้ติดโครงหน้าเราก็ทำเท่าที่ทำได้ถูกแล้วไง ก็ต้องทำอย่างนี้ก็ดูว่าเล็กลง มันก็ต้องอย่างนั้นนะ
เขาถามหนูบอกว่า เอาโหนกคิ้วออกแล้วตรงนี้มันจะตกลงมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ตกไม่ตกไม่ตกเพราะว่าเวลาทำมันจะดึงคิ้วขึ้น
อือหือ
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกเวลาอย่างสมมติว่าเราตัดโหนกแก้มเนี่ยถ้าเกิดว่าที่เขาตัดแล้วกล้ามมันหย่อนลงอ่ะมันมีเพราะว่า เขาจะแซะจนว่ากล้ามเนื้อหลุดออกมาหมดเลยเพื่อให้เพราะว่าไอ้ตัวกล้ามเนื้อตัวนี้มันเกาะอยู่กระดูกไง
ค่ะ
มันกัดฟันกล้ามเนื้อที่เคี้ยวตัวนี้อันนี้มันเกาะอยู่กับโหนกแก้มนะกรามตัวนี้อันเดียวกันเลย ทีนี้พอเราแต่เวลาทำโหนกแก้มจริงมันทำยากในช่องเล็กๆอ่ะหมอจะต้องเราก็แซะกล้ามเนื้อให้เยอะ จะได้เห็นชัด
ค่ะ
แต่ตัวกล้ามเนื้อพอแซะแล้วมันหลุดลงมาจะมากองนี่ไงไอ้นั่นเราก็เลยเป็นปัญหา ใช่ไหมแต่นั้นมันต้องทำให้ดีอย่าแซะกล้ามเนื้อเยอะแล้วก็เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นเก็บนิดมันก็จะไม่ห้อยไง ที่เราพูด
กรามใหญ่พอๆกับแม่เอกเลยอกอะไรบ้างราคาเท่าไหร่
เสียใจกันหมดแล้วก็โอเค คือมันทำที่อื่นมาพูดง่ายๆนะ
ทักไลน์มาได้เลยนะคะ
มันพอจะมาย่อเราโอ้คนที่เคยมีแผลข้างบนมันเลือกไม่ได้เพราะเลือดจะเลี้ยงตรงหนังนี้ไม่ได้แล้วมันถูกตัดจากข้างหลังมา
ทักแชทมาก็ได้ค่ะ
เข้าใจหลักการไหมแต่ถ้าหมอจะเอาว่าวันหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสอยากจะทำวันหนึ่งอะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าจะเผื่อทีหลังนะเราก็เอาแผลตรงนี้ดีกว่าเพราะวันหนึ่งเรายังเลือกได้ที่จะเลือก
งั้นเผื่อไว้ดีกว่าค่ะเพราะมันน่าจะมี
โอเค งั้นเราแผลข้างนอกนะตั้งมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะ
น้องเลือกแผล ข้างนอกนะคะเพราะว่าอนาคตมีโอกาสทำ ขยับไรผมนะคะ hairline
เออให้ก็สามารถทำ
เคสนี้หลังทำเปลี่ยนเยอะแน่นอนค่ะ
เข้าใจที่หมอพูดไหม
เข้าใจค่ะ
เพราะว่า
เผื่อไว้ก่อน
กรามใหญ่มากนะคะ
วันนี้ก็จะพา ลูกค้านะคะมาชำระค่าใช้จ่ายค่ะหลังจาก
เนี่ยอย่างที่ก็ทำกับ คุณหมอทั้งหมดเลยนะคะ
ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้ก็จะพาคนไข้นะคะ เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอนนี้คนไข้ใช้บริการตู้เซฟอยู่นะคะก็จะมีการตั้งรหัสสรุปพอนางผ่าเสร็จจำรหัสไม่ได้
หน่อย
ญาติคนไข้ก็เฝ้าได้นะคะ
กี่คนคะแม่
ก็1คนถึง2คนก็ได้ค่ะถ้าเกิดแบบฉุกเฉินจริงๆอ่ะเรามีเตียงเสริมให้แต่ก็มัน้จะไม่ค่อยสะดวกเนาะก็เฝ้าได้1คนนะคะ
ได ได้
ตอนนี้ก็พาน้องเข้าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็รอผ่าตัดประมาณ
หนูต้องเลื่อนขากรรไกรปะ
บ่าย 3บ่าย 4ไอ้นะคะไม่ต้อง
หนูเลื่อนขากรรไกรปะ
เนี่ยบางคนแบบจะสงสัยมากว่าหนูต้องเลื่อนขากรรไกรไหมอย่างเช่นไหนดูซิฟันล่างเขา ฟัน
ฟันบนเข้าฟันล่าง
เลื่อนที่ต้อง เลื่อนขากรรไกรเนี่ยคือฟันล่างอ่ะมันจะเข้าฟันบนทำให้หน้ามันดูยื่นแต่อย่างเงี้ยหน้าเราดูยื่นจากฟิลเลอร์คนละเคสกัน แต่อันเนี้ยเห็นปะฟันมันฟันปกติก็คือฟันคนปกติอะฟันล่างจะครอบฟันบน แต่เคสที่จะเลื่อนขากรรไกรคือฟันล่างอะต้องครอบฟันบน แล้วหมออะจะไม่ทำให้นะขากรรไกรถ้าเกิดไม่ปรึกษา ทันตแพทย์ที่จัดฟันค่ะ
อืม
ก็คือต้องมีการทำคู่กับทันตแพทย์ที่จัดฟันด้วยนะคะโอเค
สำคัญเหมือนกันนะคะ
น้องจะเข้าห้องผ่าตัดกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปส่งน้องกันนะคะ เวลาจะเข้าห้องผ่าตัดเขาเป็นเจ้าหญิงเลยนะคะมีคนเข็นเข้าห้องผ่าตัดเขาว่า เบอร์ยาแล้วค่ะ
พี่กี้คือเฝ้าแบบเฝ้าจริง
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนที่ น้องผ่าตัดได้1วันเป็นยังไงบ้างนะคะ1คืน เห็นไหมก็จะมีลิฟต์ใหญ่นะคะสำหรับคนไข้นะคะ
ๆอันนี้คือพี่กี้ก็
เป็นคนไข้เข้าห้อง
พี่กี้เฝ้าจนกว่าจะเข้าห้องผ่าตัดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ โอเคเราจะพาคนไข้เข้าห้องผ่าตัดกันนะคะห้องผ่าตัดก็มาตรฐานโรงพยาบาลนะคะสามารถ เป็นสองชั้นเลยเห็นไหมอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเข้าได้นะเพราะว่าเป็นมาตรฐานของโรงพยาบาลนะคะ สวยๆปังๆนะลูกสาวบ๊ายบาย ค่ะกี้ก็มาช้อปปิ้งของให้ลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็พวกอาหารเหลวต่างๆนะคะเพราะว่าคนไข้นะคะยัง ทานไม่ได้นะคะแล้วก็มีของมูเตลูด้วยอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าจะต้องให้ลูกค้านะคะ สวยๆรวยๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่กี้ซื้อของให้ลูกค้าเสร็จนะคะกี้ก็จะเอามาให้ลูกค้าค่ะ เพื่อรอลูกค้าออกจากห้องผ่าตัดนะคะเดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ มีน้ำยาบ้วนปากที่ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นสูตรที่ไม่แสบปากนะคะเพราะว่าคนไข้จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนไข้จะ มีแผลในปากนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องเอาน้ำยาบ้วนปากให้เพราะคนไข้ไม่สามารถที่จะแปรงฟันได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกอาหารเหลวเจเดไลท์อะไรอย่างนะคะเพราะว่าคนไข้ยังทานไม่ได้นะคะก็ต้องกินอาหารเหลวๆไปก่อนนะคะ ค่ะเพื่อความปังของลูกค้าและของกี้นะคะกี้จะต้องไหว้ศาล ตายายนะคะแล้วก็ไหว้เทพด้วยนะคะเพื่อให้ลูกค้าทำออกมาสวยๆปังๆแล้วก็ นอกจากสวยๆปังๆเสร็จแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ ตอนเช้าละ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่2หลังจากที่น้องทำไปแต่วันนี้กี้มีอีกเคสหนึ่งที่ผ่าตัดวันนี้นะคะเดี๋ยวมาเยี่ยมกันว่าเป็นยังไงแล้วก็วันนี้มีของเยี่ยมมาเยี่ยมน้องเหมือนเดิมพวกน้ำยาบ้วนปากพวก น้ำส้มอาหารเหลวนะคะเดี๋ยวไปเยี่ยมน้องกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ออกจากห้องผ่าตัดนะคะ
ใครที่เพิ่งผ่าตัดไปนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมอีกเคสหนึ่งกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เยี่ยมน้องที่ผ่าวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องแบมที่ผ่าตัดเมื่อวานกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องก็หลับอยู่นะคะตอนนี้เคสที่ผ่าตัดนะคะก็เดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกกันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เคสที่ผ่าตัดนะคะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า อยากนอนตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นน่ะกี้แนะนำว่าถ้าไม่มีญาติมาก็จะมีพยาบาลเฝ้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดู ก็จะมีพยาบาลเฝ้าแบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีญาติมาก็สามารถมาผ่าตัดคนเดียวได้ส่วนตัวกี้แล้วกี้แบบว่า มาผ่านะกี้หลับเลย3วันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจนะคะอยากได้ข้อมูลดีๆอยากได้ทิปก่อนการทำศัลยกรรมนะคะแล้วก็การแนะนำคุณแบบว่าให้คุยกับคุณหมอรู้เรื่องสื่อสารกับคุณหมอเข้าใจว่าเราอยากได้แบบไหนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สวยงามนะคะก็ให้ add ไลน์มาที่ LINE @npf6005f นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตาม EP 2 ด้วยหลังจากที่น้องแบมทำไปแล้วว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปตามไปดู EP 2 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ